เราจะเคยได้ยินใช่ไหมกับคำว่ารักตัวเองให้เป็น แล้วรักตัวเองให้เป็นเป็นยังไงหรอ มา มาฟัง ข้อหนึ่งเลยนะ เราจะพาตัวเองไปเจอแต่เรื่องราวดีๆ เราก็จะไม่ยอมประชดชีวิตตัวเอง เราก็จะไม่ยอมเสียเวลากับสังคมหรือคนที่ทำให้เรา toxic เพราะเราเห็นว่าชีวิตของเราอ่ะมีคุณค่ามากพอ เราจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองอย่างแน่นอน สอง มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่ถึงกับดื้อรั้นและไม่ยอมฟังใคร เพราะรู้ดีว่าชีวิตต้องการอะไร และคนอื่นก็ไม่ได้เข้าใจชีวิตเราดีไปกว่าตัวเราเองเลย จึงไม่มีทางที่จะให้คนอื่นเข้ามาบงการชีวิตเราจนทำให้เราไม่มีความสุข สาม กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะเราต้องเคารพในตัวเอง และจะไม่ยอมแลกความเป็นตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่นพร่ำเพรื่อ แต่เราก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และเราก็จะไม่เดือดร้อนเช่นกัน หากเพียงเพราะว่าเขาไม่ชอบเราเพียงเพราะว่าเรากล้าเป็นตัวของตัวเอง สี่ ไม่เรียกร้องความรักจากใคร เพราะความรักที่เรามีให้ตัวเองอ่ะมันก็เพียงพออยู่แล้ว ดังนั้นการมีความรักคือการเพิ่มความอบอุ่นให้หัวใจ ไม่ใช่พิสูจน์ว่าเราเองยังมีคุณค่าในสายตาคนอื่น เพราะเราเองก็เห็นคุณค่าในตัวของเราเองอยู่แล้วไง ห้า ไม่เป็นไรถ้ามีคนไม่ชอบเรา เพราะคนเรานิสัยใจคอไม่เหมือนกัน ความชอบหรือไม่ชอบของแต่ละคนอ่ะ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เวลาที่คนอื่นไม่ชอบเราอ่ะ ไม่ใช่เราไม่ดีพอนะ แต่เพราะคนเรามีเหตุผลมากมายที่จะไม่ชอบใครสักคน ถึงแม้คนอื่นจะไม่ชอบเราอ่ะ แต่เราก็ยังชอบตัวเองนะ หก เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องรอให้คนอื่นมามอบความสุขให้ เราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ เมื่อเรารักตัวเองเป็นแล้วอ่ะ เราจะรู้จักตัวเราดีพอ ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องขอความสุขจากใครเลย เจ็ด ยอมรับและชื่นชมในสิ่งที่เราเป็น เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง เราเพียงพอใจในสิ่งที่ตัวเรามี และรับข้อบกพร่องในตัวเราเองได้ และเราจะไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองจนกลายเป็นคนอื่น แล้วไม่เหลือความเป็นตัวเองเลย แปด ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะคนเราอ่ะมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกัน เราจะไม่มัวเสียเวลากับการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เราจะโฟกัสไปที่เป้าหมายของเราและสร้างชีวิตที่เราต้องการ เพราะความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เป้าหมายในชีวิตก็เช่นกัน เก้า ควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้มากที่สุด เราจะไม่ให้ใครหรืออะไรมาควบคุมชะตาชีวิตของเรา นอกจากเราจะลงมือเปลี่ยนแปลงมันเอง เราจะไม่ยอมให้อะไรดีขึ้นเองหรือรอให้คนอื่นมาเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลง แต่หากเห็นว่าในชีวิตเราอ่ะมีอะไรที่มันไม่ใช่ เราก็จะตัดออกไปจากชีวิตเราอ่ะโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร เราจะมองไปที่ปัจจุบันและออกแบบอนาคตด้วยตัวของเราเอง สิบ ให้เกียรติคนอื่นเหมือนที่เราให้เกียรติตัวเอง พอเรารักตัวเอง เคารพในตัวเอง มองเห็นว่าตัวเราเองอ่ะมีคุณค่ามากแค่ไหน ดังนั้นเราจึงคิดว่าคนอื่นก็มีคุณค่า และสมควรแก่การให้เกียรติเช่นกัน คนที่รักตัวเองเป็นแล้วอ่ะจะไม่ดูถูกหรือเอาเปรียบใคร แม้จะภูมิใจในตัวเองมากแค่ไหน เราก็ไม่ได้มองว่าตัวเองอ่ะวิเศษไปกว่าคนอื่นเลย คนเราสามารถรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นสิ่งที่เราพัฒนาตัวเองได้ ขอเพียงเราปรับความเชื่อที่มีต่อตัวเอง และลงมือทำเพื่อฝึกฝนใจอย่างต่อเนื่อง